เรื่องของการเปิดรับสมัครทหารกองเกินกันค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยนะคะ โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 ค่ะ ได้ออกประชาสัมพันธ์การเปิดรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการ ทหารกองประจำการ โดยวิธีการร้องขอค่ะด้วยระบบออนไลน์ ในที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อำเภอพรรณานิคมค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 26 ค่ะ สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เพื่อประชาสัมพันธ์การเปิดรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการ โดยวิธีการร้องขอค่ะ จัดขึ้นที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอพรรณานิคม โดยมีผู้เข้าร่วมจากหลายภาคส่วนค่ะ เช่นเจ้าหน้าที่ปกครอง ผู้นำหมู่บ้านค่ะ
ครับ
ผู้แทนหน่วยงานต่างๆ เพื่อรับฟังข้อมูลขั้นตอน วิธีการสมัคร คุณสมบัติของผู้สมัคร และก็สิทธิประโยชน์นะคะ ที่จะได้รับจากการเข้ารับราชการทหารกองประจำการ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันนะคะ แล้วก็ช่วยกันกระจายข้อมูลเนี่ยไปสู่ประชาชนในทุกพื้นที่ได้อย่างทั่วถึงค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ การดำเนินการดังกล่าวนี้ครับสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของกองบัญชาการกองทัพไทย ในการเปิดโอกาสให้น้องเยาวชนที่สนใจเข้ารับราชการทหาร สามารถเข้าถึงข้อมูลและสมัครได้อย่างสะดวกสบาย รวดเร็ว และโปร่งใสผ่านระบบออนไลน์ อีกทั้งยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างหน่วยทหารกับผู้นำท้องถิ่น อันจะนำไปสู่ความร่วมมือในการสนับสนุนงานด้านความมั่นคง และการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตอีกด้วยครับ
ก็เป็นการประชาสัมพันธ์ข้อมูลกับพี่ๆกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อำเภอพรรณานิคมค่ะ ก็จะได้ไปบอกต่อกับลูกบ้าน
ถูกต้องแล้วครับ